ค่ะ วันนี้คุณครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสว่างชัยศรีโนนขี้ควงตำบลโนนสะอาดอำเภอเมืองเพชรจังหวัดกาฬสินธุ์จะพาเด็กๆทำจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณรอบศูนย์เด็กนะคะ เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ ไปพร้อมแล้วไปเก็บขยะเลยลูก เก็บช่วยกันนะคะ
น้องกัญญา น้องกัญญา นี่ขยะอันหนึ่ง
เอาลูกเก็บขยะกัน เอาวินเอาไปใส่ถังขยะนะลูกใส่ถังขยะนะคะ ใส่ถังขยะค่ะ ใส่ถังขยะนะคะ ไหนไหนใส่หน่อยใส่หน่อยเด็กๆใส่ถังขยะเลยค่ะ ใส่ถังขยะนะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกมาเดินมาเดินมา
โอ้ยพาเข้าไป
มาลูกมา มาเอาทางนี้ด้วยลูกนี่ใบเศษใบไม้เยอะแยะเลย เก็บเลยลูกเก็บเลยลูกเก็บใบไม้เยอะๆเลยก้มลงลูกก้มลงเก็บกับคุณครู